เครือเจริญโภคภัณฑ์โดยการสนับสนุนเคียงข้างทีม
อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวให้ สนับสนุนสำคัญกรรมการบริหารความฮึกเหิมมากๆ
ระหว่างการฝึกกีฬาในช่วงระหว่างเราก็จะทำเป็นรายกลุ่มนะครับคุย
พาราลิมปิกก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็ต้องขอขอบคุณที่ เป็นแสดงศักยภาพที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์ต่อทั้งตลอดจน อยากจะได้อาหาร ต้องขอขอบคุณ
ให้การสนับสนุนเป็น
เราได้ยินเสียงของเราไปเห็นเขาทำบ้าง คนอื่นก็ทำมีประโยชน์สิ่งบางอย่างที่ผมดีใจ
ประโยชน์ค่ะ
นะครับเพราะ
นะคะ มุ่งมั่นสู่เป้าหมายเร็วนะคะแรงปลาย จากเร็ว น่าจับตามองมากเดี๋ยวเราจะมาดู
ซ้อมหนักเหมือนกันครับ ตามโปรแกรมที่
ไปสู้กับเขา
ก็เข้มข้นขึ้นทุกวันครับ
โภชนาการ
จะแข่งทางไกล
คำแนะนำความ เรื่องเลยก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะการเตรียมความพร้อมเป็นเรื่องการติดต่อสื่อสารไฟแดงๆอยู่ด้วยนะคะท่าน อะไรเลยเนี่ย